สวัสดีครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับเราอยู่ที่หลวงพระบางนะครับ คือเมื่อวานเราปั่นจักรยานกันมาถึงที่หลวงพระบางประมาณสามทุ่มนะครับและนี่ก็คือเช้าของวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้เราจะมาเดินที่ถนนที่จะตักบาตรข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็จะไปเดินกันที่ตลาดเช้านะครับผมไปติดตามชมกันเลยนะครับ บรรยากาศของหลวงพระบางยามเช้าตรู่นะครับผม นี่ผู้คนก็เตรียมรอใส่บาตรข้าวเหนียวจับต้นแต่งตัวกัน
เดี๋ยวเด้อสบายมาทางนี้มาทางนี้สามวัดเด้อแล้วก็อ้อมมาทางเส้นนี้ซอกวัด
ครับ
แต่ว่าเส้นนี้จะนานมา มาทางนี้สามวัด
อ่า
ต้องถอดรองเท้าเนาะ
เพื่อต้องเช้า
นี่ต้นนี้จักองค์นะครับ
จากบ้านไปบ่ มาหนักเออทางนี้นี่มันมันเจ็ดแปดสิบองค์แล้วทางนี้นะ
ฮะ
แต่ว่าสามวัดในวัดหนึ่งสามไปองค์
สิบสิบองค์ประมาณ หรือแปดสิบ
เออเจ็ดแปดสิบองค์คุณแหละ
โอ้เจ็ดสิบแปดสิบเลยเหรอ
เออ
เลย
ถ้าบ่พอก็ยักเอามาก็เอากระไรเป็นชุดชุดห้าโมงที่
อ่าผมนี่มารอใส่บาตรข้าวเหนียวกับทั้งต้น คนละเท่าไหร่ห้าหมื่นกีบอ่ะ
คนละห้าหมื่นกีบ
อ๋อ
ค่าเครื่อง
โอเคเดี๋ยวรอ
ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่ง
พามากี่โมง พามากี่โมง
พระมาหกโมงกว่าๆต้นหอม
เดี๋ยวรอดูถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ อยู่ที่ตัวเมืองหลวงพระบางคนมารอ
ถ่ายกับมันด้วยเดินได้เป็นชุด
เนื้อ
ดูแลตัวเอง
แล้ว
หมดแล้ว
ได้ค่ะ อันนี้อยู่ที่หลวงพระบางนะ นี่เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดเช้ากัน แถวนี้ก็เรียกอะไรช่างต้น
อืมไม่รู้
ตลาดเช้าเหรอ เพิ่งจะเริ่มเปิดมั้ง
อืม ใช่
ก็เดินไปดูไป
ไปดูเลยแล้วก็ทะลุออกไป
ต้องซื้ออะไรไหมล่ะ
ใหญ่
อืม
ปากกระดู
เฮ็ดเอาอยู่
แต่ขนมเข้ากับไปเก็บมันล้างไข่ตรงนี้
กินน้ำเต้าหู้ไหม
มีไหม
น่าจะใช่ปะ
เออน่ากินก็ได้นะ
ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ปะ เออมาแล้ว
ไม่รู้ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่เป็นข้าวเช้า
แล้วเรามาเช้าไปคนน้อย
ข้าวต้มข้าวต้มก็ได้นะมั้ง
อืม
คือมาเจ้าพัดสิแต่แต่เศร้า
เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอต้ม
ต้องรอรอพี่เพชรก่อน
กินก่อนเลย ใช่ อ๋อหมื่นกีบ เอาเอา เอาสามสิบนะ เอาเอา แค่วางก่อน ไปเรียบร้อยนะ
ไหน
อีกคนละตัว
ฮะ
ลองดู
เดี๋ยว ไปกินกาแฟนั่งร้านกาแฟเหรอ
เออ
เราไปกินอยู่นะ
ได้อยู่
จะได้เข้าห้องน้ำด้วย ตรงนี้เป็นวัด
เขาหา
เอาในเหียบไปส่งเอาเลิกเลิกเก่าๆนะ 你傻，你話又有寫你陣間。
ว่ายังเพชร
ฮะ
อ่ากินกาแฟไหม
เนี่ยตรงนี้
ไปไปเลยครับต้นพาไป
มีส่วน
ไปดูฝั่งนู้นหน่อย
เอาขนมปังอะไรไหม
อันนี้เขาเรียกอะไรช่างต้น
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกอหย่างอ่ะ
เปียกเนื้อสด
ข้าวเปียกเนื้อสดเป็นเป็น
แต่เหมือนจะเป็นหมู
หรือไม่ใช่
เปียกหมู
คล้ายๆเฝอแต่ว่าเส้นมันจะเป็นเส้นก๋วยจั๊บ
อ๋อ
คล้ายๆเส้นก๋วยจั๊บ
อันนี้ก็ข้าวเปียกนะจะเป็นข้าวเปียก เป็นหนูนะเมื่อกี้เป็นเนื้อสดนะ ไหนลอง ชิมคำแรกให้ดูดิ
ชิมคำแรก อืม ร้อน
โอเคจองช่างเพชรสั่งอะไร
เฝอ
เฝอเหมือนกันโอเค เดี๋ยวรอชามที่สามมาก่อน ยังจะให้กินได้ เฝออ่ะช่างเพชร
เฝอ
เฝอ มาครบสามชามแล้วนะ
เส้นข้าวเปียก
เฝอ
งั้นข้าวเปียก
ข้าวเปียก
นี่เฝอ
ไปลุย
อุ้ย
กิน ลองท้องก่อนเราต้องปั่นจักรยานกลับ โอเคนะครับขอทานเฝอก่อน เรามากันสามคันนะ สามคันสามคน มหาวิทยาลัย สุภานุวงศ์
ชื่อย่อมอสอนี่ แต่ชื่อย่อที่ไทยอะไร